สวัสดีครับ กระแสข่าวดัง มาแล้วครับ คนขับรถวัด ดวงเฮง ถูกรางวัลที่หนึ่ง ฝันเห็นรถตู้ของอดีตเจ้าอาวาส ก่อนซื้อเลขทะเบียน หนุ่มใหญ่ คนขับรถ วัดหนองจอก ดวงเฮง ฝันเห็นรถตู้ของอดีตเจ้าอาวาส ก่อนซื้อเลขทะเบียนรถ ถูกรางวัลที่หนึ่ง เมื่อวันที่ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ หกห้า นายสวัสดิ์ชัย เสงี่ยมโพ อายุ สี่สิบหก ปี ได้เดินทางไปแจ้งความลงบันทึกประจำวัน หลังทราบว่าตนเองถูกรางวัลลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง จำนวนหนึ่งใบ งวดประจำวันที่ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ สองห้าหกห้า หมายเลข ศูนย์เก้าแปด ห้าเก้าเจ็ด โดยนายสวัสดิ์ชัยเปิดเผยว่า ตนทำงานเป็นคนขับรถของวัดหนองจอก ตำบลบ้านโพ อำเภอเมือง จังหวัดนครราชสีมา โดยทุกงวดตนจะต้องซื้อลอตเตอรี่ประมาณ สิบ ใบทุกงวด และมักจะซื้อเลขตามที่ตนเองฝัน โดยครั้งล่าสุดตนฝันเห็นรถตู้ของหลวงพ่อดี อดีตเจ้าอาวาสวัดหนองจอก ซึ่งหมายเลขทะเบียนรถคือ เก้าเจ็ด ตนจึงได้ซื้อลอตเตอรี่เลขท้าย เก้าเจ็ด มาจำนวน สิบ ใบ และพอทราบประกาศผลรางวัล ตนจึงรู้ว่าตนเองถูกรางวัลที่หนึ่ง ซึ่งตนคิดว่าหลวงพ่อดีมาให้โชคลาภกับตนเอง ทั้งนี้เงินรางวัลที่ได้มาตนจะแบ่งทำบุญกฐินให้กับวัดหนองจอก ซึ่งเป็นวัดที่ตนทำงานอยู่ และส่วนหนึ่งจะเก็บไว้เป็นทุนการศึกษาให้กับลูก และใช้จ่ายในครอบครัว ขอบคุณข้อมูลข่าวจากสนุก ดอทคอม และขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับฟัง ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกับช่องกระแสข่าวดังด้วยนะครับ ขอบคุณครับ